สวัสดีครับพบผมนนท์ To Do List ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Venusaur หรือฟุชิงิบานะ สกิลจะเป็นอย่างไรใช้ไอเทมอะไรบ้าง และแพ้ทางชนะทางโปเกมอนตัวไหนบ้าง ตามมาเลยครับ เริ่มจากการโจมตีปกตินะครับ การโจมตีครั้งที่ สาม จะสร้างความเสียหายมากขึ้นและ stun เล็กน้อยนะครับ จากในคลิปนะครับพอตีเคาะครั้งที่สามนะครับศัตรูจะหยุดชะงักนิดนึงนะครับต่อไปสกิลติดตัวเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูในคลิปนะครับ พอเลือดเราถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ใบไม้เด้งขึ้นบนหัวนะครับ ตอนที่ไม่มี buff นะครับ พลังโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้นะครับเด้งขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้นมากๆนะครับ สกิลต่อไป Seed Bomb โจมตีด้วยเมล็ดขนาดใหญ่ไปยังพื้นที่ที่กำหนด สกิลต่อไป Razor Leaf โจมตีด้วยคัตเตอร์ใบไม้อย่างต่อเนื่องสกิลต่อไป Sludge Bomb สร้างบ่อพิษไปยังพื้นที่ที่กำหนด สร้างความเสียหายลดความเสียหายเคลื่อนที่ และลด Special Defense ศัตรู เมื่อเลเวลสิบเอ็ด ระยะบ่อพิษจะกว้างขึ้น และสร้างความเสียหายมากขึ้น สกิลนี้นะครับ พิษจะไม่ติดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางบ่อพิษนะครับ ให้วางไปไปด้านหน้านะครับ มันจะโดนคุ้มกว่านะครับ แล้วก็พอเราอัปเกรดเป็นเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ บ่อพิษมันจะกว้างขึ้นมากๆครับ สกิลต่อไป Solar Beam ปล่อยลำแสงไปข้างหน้าเมื่อเลเวลสิบสาม ลด cooldown สกิล ตอนที่ยังไม่อัปเกรด Solar Beam นะครับ cooldown สกิลจะอยู่ที่ประมาณ สิบ วินะครับ หลังอัปเกรดเป็นเลเวลสิบสาม แล้วนะครับ สกิลจะ cooldown อยู่ประมาณ ห้า วินะครับ แล้วก็สกิล Solar Beam เนี่ยมีการปรับใหม่นะครับ จากพลังโจมตี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้นมากๆครับ สกิลต่อไป Giga Drain ดูด เอช พี ศัตรูและฟื้นฟูให้กับตัวเอง ในระหว่างใช้สกิลได้รับความเสียหายน้อยลง เมื่อเลเวลสิบเอ็ด ดูด เอช พี และฟื้นฟูมากขึ้นสกิลต่อไป Petal Dance สร้างพายุใบไม้รอบตัวและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เมื่อเลเวลสิบสาม เพิ่มขอบเขตพายุใบไม้กว้างขึ้น จากในคลิปนะครับ รอบวงของสกิลเนี่ยมันจะยังไม่ถึงตัวของกระทิงนะครับ แต่พออัปเกรดเป็นอีกขั้นหนึ่งปุ๊บนะครับ มันกว้างมากจนไปถึงกระทิงได้ครับ ต่อไปท่าไม้ตาย Verdant Anger โจมตีด้วยเมล็ดขนาดยักษ์ไปยังพื้นที่ที่กำหนด พร้อมสร้างความเสียหายสี่ทิศทางและลดความเร็วเคลื่อนที่ส่วนของสวมใส่นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองสายนะครับ เป็นสายโจมตีระยะใกล้กับสายโจมตีระยะไกลนะครับ แต่ชิ้นแรกที่เรายังไงต้องออกนะครับ ผมจะแนะนำเป็น Buddy Barrier ก่อนนะครับ ได้ เอช พี หกร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ จะได้รับเกราะป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนที่อยู่ใกล้ที่มี เอช พี น้อยสุดนะครับ หรือถ้าไม่ชอบชิ้นนี้นะครับ ก็แนะนำให้เป็น Scald Shield นะครับ ได้ เอช พี สี่ร้อยห้าสิบ ในขณะที่ทำประตูจะได้รับโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด และไม่ถูกขัดจังหวะขณะที่ยังมีโล่อยู่ ก็สำหรับใครที่ชอบทำประตูนะครับ ก็แนะนำชิ้นนี้นะครับ ถือว่าเล่นง่ายนะสำหรับใครที่เล่น Scald Shield นะครับ เริ่มจากสายโจมตีระยะไกลก่อนนะครับ สกิลที่ใช้นะครับก็คือสาย Solar Beam นะครับกับ Sludge Bomb นะครับ ชิ้นถัดไปที่ผมจะแนะนำนะครับเป็น Choice Specs นะครับ ได้ Special Attack บวก สามสิบเก้า นะครับ และการโจมตีด้วยสกิลนะครับจะเพิ่มโบนัส damage หกสิบ และมี cooldown แปด วินาทีนะครับ หากมีค่า Special Attack สูงนะครับโบนัส damage จะแรงขึ้น การโจมตีด้วยสกิลหมู่โบนัส damage จะคิดเพียงแค่เป้าเดียวเท่านั้นนะครับ และชิ้นสุดท้ายของสายโจมตีระยะไกลนะครับก็คือ Wide Guard นะครับ เพิ่ม Special Attack อีก สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังการโจมตีแบบพิเศษ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มพลังโจมตีของการโจมตีด้วยสกิลนะครับสำหรับสายระยะไกลนะครับก็ต้องใช้ สอง ชิ้นนี้นะครับ ต่อไปเป็นสายโจมตีระยะใกล้บ้างนะครับ สกิลประเภท Petal Dance นะครับหรือ Giga Drain นะครับไอเทมที่ผมจะแนะนำนะครับเป็น Focus Band นะครับได้ Defense สามสิบนะครับและได้ Special Defense อีก สามสิบ นะครับเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวินาทีเป็นเวลา สาม วินาทีจะได้รับการฟื้นฟู เอช พี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่เสียไปนะครับ ก็ชิ้นนี้จะทำให้เราอยู่ในไฟได้นานขึ้นนะครับ อึดขึ้นนะครับ แล้วก็กันตายได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าอยากจะเน้น damage มากกว่านะครับ ก็ออก Muscle Band แทน Focus Band ได้ครับ ชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูที่เหลืออยู่นะครับ ถึงฟุชิงิบานะนะครับจะเป็นสาย Special Attack นะครับ แต่หลักๆเนี่ยเน้นการโจมตีธรรมดานะครับผสมกับสกิลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยก็ช่วยให้เราตีแรงขึ้นนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น Choice Specs นะครับ หรือจะไม่ใส่ Choice Specs ก็ได้ครับ ใส่เป็น Scald Shield Focus Band Muscle Band ก็ได้ครับ ใส่ทำประตูหนักๆไปเลย หรือเน้น damage นะครับ ก็เล่น Buddy Barrier นะครับ Choice Specs แล้วก็ Muscle Band ครับ ส่วน Battle Item นะครับ ก็แนะนำเป็น Adjust Bandage นะครับ ส่วนแพ้ทางชนะทางนะครับ หลายๆเว็บให้ความเห็นไม่ตรงกันนะครับ ผมเดาว่าแต่ละเว็บเนี่ยเล่นคนละสายกันนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ลงความเห็นตรงกันนะครับก็คือแพ้ทางเซราโอล่านะส่วนตัวที่เคยเล่นตัวนี้นะครับรู้สึกว่าค่อนข้างเก่งนะครับเล่นได้หลากหลายนะ คืออย่างน้อยเราสามารถตัดสินใจได้นะครับระหว่างกลางเกมเราจะเล่นสายไหนนะครับเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์นะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะครับในการเล่นนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ